เพลงสุดท้ายแล้ว ก็ต้องเป็นเพลงที่เด็ดพอสมควร มันคงเป็นความรักครับผมก็หลายๆคนน่าจะ น้อยคนที่ไม่รู้จักเพลงนี้เนาะเพราะว่าโอ้โหหนังก็ดังด้วยพี่อ้ำเล่น เป็นหวานใจของผมเลยนะ ก็คือตั้งแต่ดูหนังมาเนี่ย คือมีเพลงประกอบละครภาพยนตร์นี่เยอะมากแต่รู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่แบบ เหมือนแต่งมาเพื่อเรื่องนี้เลยอ่ะเป็นแบบเป๊ะเลยคือความหมายของเพลงกับเนื้อเรื่องของหนังนี่คือแบบ เหมือนกันเปียบอะไรเงี้ยคือชอบตรงแบบอย่างนี้เลยครับคือเหมือนกับว่า ไม่สนนะทำไมอะไรเงี้ยแล้วฉันจะรักเธอเธอจะไม่ต้องจะไล่จะไม่ให้รักยังไงก็ ไม่สนอ่ะก็จะรักก็เท่านั้นแหละไม่มีอะไรมากมายแค่จะรัก เปล่าไม่ใช่หมายถึงว่า intro ขึ้นนะแล้วผมจะขึ้น สุดท้ายแต่พี่ต้องส่งคอร์ดมาให้ผมอ่ะ จบนี้ใช่ไหม
แล้วก็
หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจอันนี้เล่นแบบตามผมช้าๆเลยนะ หากสุดท้าย เปลี่ยนนิดหน่อยคือจากตอนแรกจะเป็นแบบก็ดนตรีเข้ามาแล้วก็เข้าท่อน A เลยใช่ไหมครับแล้วก็วนไปเรื่อยๆเลยมันก็รู้สึกว่า เฮ้ยเพลงนี้แบบว่าเราอยากเล่นให้มันมันๆแบบเป็นร็อกหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอาแบบท่อนเพราะๆอะไรเงี้ยมาขึ้นไว้ตรงหัว ให้แบบคนรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะร้องเพราะหรือเราจะร้องเพราะๆซึ้งๆหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เอาท่อน B ขึ้นมาหัวเสร็จปุ๊บ พอจบปุ๊บเราก็เข้าเป็นกีตาร์ร็อกเลยเป็นเสียงแตกเข้ามาเลยเป็นเพลงร็อกเต็มเหนียวเลยใช่ครับเพลงนี้เป็นเพลงของพี่คนหนึ่งที่ อยู่บนซองจดหมายครับ พี่สแตมครับผม ใจเย็นใจเย็น
ยังตลกอยู่
ครับ ชอบเพลงนี้เพราะว่า เคยโดนกับตัวเองมากเพราะเพลงนี้เนี่ยเหมือนกับว่า เราแบบให้ความรักใครแล้วเขาไม่ต้องการเนี่ยเราไม่สนใจเราจะให้จนกว่าเธอจะรับเนี่ยแหละจะให้จนกว่าเธอจะรักเธอไม่สนใจวันหนึ่งเนี่ยรับรองว่าเธอต้องรับมัน ในความหวังดีหรือในความรักใดก็ตามแต่เดี๋ยวฟังเพลงนี้ครับ
หากสุดท้าย เธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอม ก็ต่อให้ฉัน หยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมหยุดเสียที แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปอีกสักทีแต่ว่าความรักก็ยังคอยฉันทำแบบนี้ ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรักบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อมแต่สุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมก็ต่อยฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน โอ้ yeah. ในวันที่เธอนั้นไม่มีใคร ในวันที่โลกนั้นทิ้งเธอไป ในวันนั้นหันมามองเธอฉันจะยืนอยู่ตรงนี้ ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรักบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน เธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อมแต่สุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมก็ต่อยฉัน หยุดหัวใจ ก็ต่อให้ฉันหันหลังเดินลับหายไป ได้ยินไหม คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
ระบายความรักออกไปหมดละโอเคครับมันคงเป็นความรักครับผม ไอดอลในการทำงานเหรอครับก็จริงๆแล้ว ไม่ได้มีไอดอลเป็นแบบเป็นเฉพาะคนอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเราก็ดูตัวอย่างเอาเลยแหละครับรุ่นพี่ใน AF บ้างอะไรนี่บ้างเวลาเราไปเจอศิลปินพี่ปานธนพรบ้างที่เราร่วมมือร่วมงานกับเขา เราก็ดูตัวอย่างว่าคือเขาแบบทำยังไงวางตัวยังไง มาเราเล่นละครอยู่ด้วยใช่ไหมครับเราก็ไปดูเขาเตรียมตัวยังไงบ้างอะไรเงี้ยเราก็พยายามแบบ รักษามาตรฐานอ่ะหมายถึงว่ากระบวนการมาจนสุดท้ายเนี่ยเป็นยังไงไม่รู้แหละแต่ผลลัพธ์มันต้องได้อะไรเงี้ยผลลัพธ์มันต้องได้แบบนี้นะอะไรเงี้ยแต่ว่าระหว่างนั้นจะแบบ <laughs> เราจะไปแบบปาร์ตี้ที่ไหนก็ตามแต่อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องแบบรับผิดชอบในงานที่เราทำอะไรเงี้ยครับ มิวเนี่ยตอนนี้กำลังถ่ายละครอยู่ เรื่อง The Sixth Sense ช่อง 3 หนังก็เล่นไปแล้ว หนังเล่นแบบติดเรทเล็กน้อย <laughs> เพลงก็ทำแล้วอะไรเงี้ยคือสุดท้ายแล้วสิ่งที่รักและชอบที่สุดคือร้องเพลง แต่ถามว่า เราอยากลองอะไรเงี้ย มิวก็อยากลองเป็นเหมือนกับพิธีกรแต่เป็นพิธีกรแบบว่า adventure หน่อยครับแบบเหมือนพี่ติ๊กอะไรเงี้ยที่แบบลุยๆอะไรเงี้ยแต่ผมจะเป็นแบบอาจจะขับรถมอไซค์หรือขับรถยนต์อะไรเงี้ย อารมณ์ประมาณแบบ Speed Channel <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นนะครับก็เลยอยากลองดูน่าจะมันดีมันจะแบบลุยๆดีสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรเงี้ยครับผม ตอนนี้นะครับมิวก็กำลังถ่ายละครอยู่ทำงานหลักๆเลยคือละครนะครับก็เรื่อง Sixth Sense เดี๋ยวจะ on air ประมาณกลางปีกรกฎาประมาณกรกฎาอะไรเงี้ยสิงหาอะไรเงี้ยครับก็เนี่ยนะครับงานหลักๆแล้วก็จริงๆแล้วมิวก็มีเพลงเนี่ยแหละครับเพลงเหมือนเดิมไปทุกวันที่ออกมาเป็นล่าสุดอะไรเงี้ยหลายๆคนก็อาจจะยังไม่เคยฟังเพราะบางทีมิวไปเจอเพื่อนหรือเจออะไรเงี้ยเพื่อนก็เพลงมาเปิดได้ฟังแล้วมันก็บอกว่าเฮ้ยเพลงนี้เพราะดี ไอ้เราก็ได้คิดว่าแบบอำบ่วะสรุปว่าเพื่อนไม่รู้จริงๆว่าเพลงนี้เป็นเพลงของมิวใช่ก็หลายๆคนถ้าเกิดดูรายการนี้ก็ลองไปเปิดฟังดูอีกครั้งหนึ่งครับ MV ก็สวยด้วยนะครับสองอย่างก็มีละครกับเพลงครับผม
ยังคงเฝ้ามองหา ยังมาเพื่อรอพบเธอที่เดิมอยู่ทุกวัน ที่เก่าที่ตรงนั้น ที่ฉันนั้นเคยมีเธอข้างๆกาย ครั้งก่อน ความทรง
มารายการเปิดห้องซ้อมนะก็ทำให้รู้สึกว่า เลือดมันสูบฉีดอีกครั้งนะครับเพราะหลังๆนี้มิวก็กลับไปเรียนหนังสือแล้วก็เพิ่งเรียนจบเมื่อเทอมที่แล้วเองก็จะห่างเหินจากเวทีการร้องเพลงหรือว่าการซ้อมอะไรเงี้ยพอสมควรเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าหลังๆก็แบบ ยุ่งเกี่ยวกับทำเรื่องเรียนจบอะไรอย่างงี้ด้วยก็เลยแบบไม่ได้เล่นผ้าไปหลายคอนเสิร์ตเลยอะไรเงี้ยครั้งนี้มารายการเปิดห้องซ้อมก็ให้มาซ้อมดนตรีให้ เลือดลมไม่ได้เดินดีหน่อยนะครับเหมือนกับว่าเฮ้ยเป็นภาพเก่าๆ feeling เก่าๆมันกลับมาก็ต้องขอบคุณมากๆแล้วก็ขอขอบคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับรวมถึงแฟนๆมิวนะครับที่แบบว่ายังคอยดูมิวอยู่ตลอดเวลานะครับก็คอยดูต่อไปเรื่อยๆก็ได้ครับแล้วรายการนี้ก็ไม่ได้มีแต่มิวด้วยใน week ต่อๆไปเนี่ยรับรองว่าจะต้องเจอคนที่เด็ดดวงแน่ๆครับผม
ในคำว่ารักยังคงมีแค่เธอ และแม้จะนานสักเพียงไหน ขอให้คำว่ารักคอยกอดเธอไว้ ให้อุ่นใจ คืนที่เธอเหงา เธอหนาว ไอรักฉันจะ